สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Channel EBMAN วันนี้นะครับก็จะมารีวิวมังงะนะครับ เรื่อง KAIJYU no.8 นะครับมังงะของจำที่กำลังโด่งดังเลยในช่วงนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกตรงว่าเรื่องนี้ผมก็เคยติดตามนะครับแอบติดตามมาตั้งแต่ก่อนที่จะมี LC เข้ามาในประเทศไทยแล้วนะครับสำหรับเรื่อง KAIJYU no.8 นะครับก็เป็นลิขสิทธิ์ของสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์คอมิกนะครับราคาปกเนี่ยอยู่ที่95 บาทแต่เรื่องเนี้ย รูปเล่มมันนะครับมันจะแคบกว่ามังงะเรื่องอื่นๆหน่อยนึงนะครับสำหรับใครที่อาจดูเล่มนี้อาจจะยังดูไม่ออกเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ถ้าเทียบกับมังงะนะครับใน ของเรื่องทั่วๆไปนะครับจะสังเกตว่ามันจะแคบกว่านะครับ เห็นไหมครับมันจะแคบกว่ากันนิดนึงนะครับนี่ โอเคแล้วก็สูงกว่าด้วยแต่ผมคิดว่ามันเป็นสไตล์ของเขาแหละต้นฉบับก็อาจจะเป็นแบบนี้เหมือนกันเพราะว่ามันก็เคยมีมังงะแบบนี้ออกมาซึ่งผมก็เคยอ่านอยู่เอาจริงก็ไม่กี่เรื่องแต่ก็เคยมีอย่างของ Nation ก็จะเป็น All You Need Is Kill นะครับที่เป็น2เล่มจบก็เป็นดีไซน์แบบนี้เหมือนกันคือเป็นแคบนะครับ แล้วก็สูง เรื่องนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นแนวโชเนน แอคชั่นโชเนนเต็มรูปแบบเลยนะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยสนุกอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่สนุกอยู่ธรรมดาสนุกมากๆดีกว่าครับ มันเป็นเรื่องราวของ โลกที่มีไคจูนะครับมาคอยบุกทำลาย บ้านเมืองประชาชนอะไรประมาณนี้นะครับเข็นฆ่าผู้คนแต่ก็มีหน่วยงานนะครับที่คอยต่อสู้กับไคจูเพื่อปกป้องบ้านเมืองของพวกเขาอยู่เหมือนกันครับซึ่งพระเอกเนี่ยเป็นคนที่มีความฝันนะฮะต้องบอกว่ามีความฝันที่จะเข้าหน่วยนี้นะครับตั้งแต่เด็กกับเพื่อนสมัยเด็กของเขานะครับที่เป็นผู้หญิงนะครับ ประมาณนั้นนะครับเนื้อเรื่องเนี่ย แต่มันก็จะมีเซอร์ไพรส์ในเรื่องด้วยว่าทำไมหน้าปกมันถึงเป็นรูปไคจูแต่ปกในถึงเป็นรูปพระเอกนะครับพูดถึงปกในที่แตกต่างกันแบบนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสยามเขาทำมาดีครับผมคือทั้งปกในแล้วก็ปกนอกเนี่ยฮะต้องบอกเลยว่ารูปเล่มเนี่ยค่อนข้างโอเค เนื้อกระดาษก็ดีนะครับเนื้อกระดาษเนี่ย ก็เอาตรงแล้วผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับของถ้าใครเคยอ่านมังงะญี่ปุ่นนะครับจะสัมผัสได้ว่าเนื้อกระดาษแบบนี้มันเหมือนกับ ที่ญี่ปุ่นเขาใช้กันเลยนะ เหมือนจริงๆครับ เนื้อเรื่องก็ไม่มีอะไรมากครับผมเป็นแนวโชเนนทั่วไปเล่มแรกเนี่ยก็คือพระเอกเนี่ย จู่ๆนะครับเขาก็กลายเป็นไคจูได้นะครับด้วยการที่แบบว่าเหมือนเผลอไปกินไคจูอะไรสักตัวมาอะไรประมาณนะครับเนี่ย เข้าไปในปากปุ๊บแต่แล้วทำให้เขาเนี่ยแปลงร่างเป็นไคจูได้ครับและไคจูร่างที่เขาแปลงเนี่ยก็แข็งแกร่งมากๆด้วยนะครับคือต่อยทีเดียวเนี่ย คือไคจูตัวใหญ่ๆบิ๊กเบิ้มเนี่ยกระเด็นแบบโอ้โห แบบกระจุยอะครับไม่ใช่กระเด็นต้องบอกกระจุยไปเลยอะไรประมาณนี้ เล่มแรกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเป็นการปูพรมมากกว่าปูพื้นว่าเนื้อเรื่องมันจะเดินไปทางไหนนะอะไรประมาณนี้นะครับก็มีการโชว์ลีลาสเต็ปเทพของพระเอกนะครับแล้วก็ความฝันที่จะเข้าหน่วยนะครับเพื่อจัดการกับไคจูนะครับ ก็มีการเปิดเผย อะไรเรื่องราวหรือตัวละครต่างๆขึ้นมานะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าปมบางอย่างขึ้นมาเหมือนกันนะครับซึ่งต้องบอกตรงว่า น่าติดตามนะครับแล้วก็แนะนำให้ทุกคนที่กำลังหาอ่านมังงะแอคชั่นสนุกๆเนี่ยก็แนะนำเรื่องนี้นะครับเพราะว่าไม่ผิดหวังแน่นอน รูปเล่มเนี่ยนอกจากปกในกับปกนอกที่ทำมาดีแล้วนะฮะต้องบอกว่าข้างในเองเนี่ยก็มีหน้าสีสีด้วยนะครับอยู่2หน้านะครับ ไม่ใช่2หน้า2แผ่นนะฮะ ก็ทำมาได้ดีเหมือนกันนะครับคือต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าคุ้มค่านะครับคุ้มราคาในการเก็บแบบเป็นเล่มแบบรูปเล่มมากๆนะฮะแล้วก็คุ้มราคาที่จะซื้อแบบอีบุ๊กด้วยเหมือนกันเพราะว่าเป็นเรื่องที่สนุกนะฮะซื้อแบบไหนก็คุ้มครับผม แล้วตัวนี้นะฮะจะสังเกตได้ว่าเลข8ตรงนี้ไม่ใช่สีเทานะครับมันเป็นเหมือนสี silver นะฮะมันสะท้อนแสงนิดนึงด้วยนะครับสำหรับในรูปในวิดีโอเนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ตัวผมที่ถือเล่มอยู่เนี่ยจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันวิบวับวิบวับเวลาแบบมันโดนแสงนะครับสีมันจะเป็นเงาขึ้นมาที่ไม่ใช่เงาจากเคลือบเงานี้นะครับคนละแบบกันนะ ก็ เรื่องนี้ก็ใครสนใจก็ซื้อได้เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนอย่างที่ผมบอกไปแต่เล่มแรกเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วด้วยความที่มันเป็นสไตล์โชเนนเนี่ยทุกคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันดูจะอันนี้ไปหน่อยนึงใช่ไหมแบบดูซ้ำซากไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่โชเนนก็คือโชเนนนะครับอ่านยังไงก็คือสนุกมันอ่านสนุกก็คือสนุกนะครับเรื่องนี้คือมันอ่านสนุกมาพูดง่ายๆ แล้วก็ตัวปมของเรื่องหรือแนวทางการดำเนินเรื่องเนี่ยผมคิดว่ามันน่าสนใจครับตัวลายเส้นก็ค่อนข้างสวยดีด้วยนะฮะเป็นสไตล์เอกลักษณ์ของตัวเองชัดเจนดีนะครับอะไรประมาณนี้ ก็มาอ่านกันได้นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช anel เราด้วยนะครับผมพยายามหามังงะเรื่องใหม่ๆนะครับเด็ดๆมารีวิวอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาติดตามครับบ๊ายบายครับผม